Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn อนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถรู้ได้ ไม่ว่าจะ ห้า ปี สิบ ปี หรือแค่ หนึ่ง นาที แต่คุณรู้ไหมครับว่าอันที่จริงต่อให้เราจะไม่รู้อนาคตชัดเจน แต่เราสั่งการอนาคตได้ อย่างน้อยก็อนาคตของคุณเอง ลองมาฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมแน็กนะครับ และนี่คือ Fusion Podcast ผมจะพูดถึงแนวคิดต่างๆในการพัฒนาตัวเองและเล่าสรุปมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องหยั่งรู้อนาคตด้วยการควบคุมชีวิตของคุณ แต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องเราได้โดยการกดติดตามไว้เลยนะครับ เอาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คือเรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ ยิ่งผมได้อ่านเรื่องราวความสำเร็จเยอะเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้ผมรู้ถึงพลังของความเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆครับ คือคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเชื่อมั่นมากเลยนะฮะ ทั้งในตัวเองแล้วก็ในความคิดความฝันของเขา และความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยมันหนักแน่นจนเกิดขึ้นเป็นความจริงได้ในที่สุด ถึงขั้นที่เขาบอกว่าเราสามารถรู้อนาคตของตัวเองได้เลยนะครับ จากความเชื่อเนี่ย ถ้าถามว่าเรารู้อนาคตจริงๆไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา หรือว่าแบบเห็นภาพนิมิตเป็นร่างทรงอะไรแบบนั้นก็ก็ไม่น่าใช่ใช่ไหม แต่มันคือแบบการรู้สิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ควบคุมอนาคตของคุณให้ไปในทิศทางนั้นครับ ถ้าเราเชื่อในบางอย่างมากพอ และมีพลังความเชื่อจนถึงขั้นแบบสามารถควบคุมอนาคตได้เนี่ย เราจะเห็นภาพอยู่ในหัวเลยครับ เหมือนกับเห็นนิมิตจริงๆเลยเนี่ยแหละ เห็นว่าเราต้องการอะไร เห็นว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหน แล้วมันจะชัดมากๆเลยครับ ชัดถึงขั้นว่าเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ถ้ามันถึงขั้นนั้นได้เนี่ย สมองและร่างกายของเราจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ต่างอะไรกับการรู้อนาคตหรือว่าการควบคุมอนาคตของคุณเลย เพราะต่อให้เราจะไม่รู้อนาคตจริงๆในเรื่องเล็กน้อยว่าเราจะเจออะไร ใครจะมาทำอะไรกับเรา แต่ว่าเราเห็นอนาคตของตัวเองครับ เราจะเห็นเป็นภาพใหญ่ๆ เป็นภาพกว้างๆ ภาพสิ่งที่เราต้องการเหมือนกับคุณกำลังเห็นตัวคุณเองในอนาคตอยู่ ถ้าคุณรู้อย่างแท้จริงว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตเนี่ย แล้วคุณก็มีความเชื่ออย่างแท้จริงว่าคุณสามารถทำให้เกิดขึ้นได้เนี่ย คุณจะเห็นภาพนั้นครับ และถ้ายิ่งคุณฉายภาพนั้นซ้ำขึ้นในหัวของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็เชื่อว่าคุณสามารถทำให้ภาพนั้นเกิดขึ้นได้ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงครับ เหมือนกับว่าคุณควบคุมอนาคตได้เลย เขาบอกกันว่าทุกความสำเร็จบนโลกเนี่ยเกิดขึ้นสองครั้งเสมอครับ ครั้งที่หนึ่งคือเกิดขึ้นในหัวของคนคนนั้น ส่วนครั้งที่สองคือตอนที่คนคนนั้นทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ นี่คือพลังของความเชื่อครับ เพราะเขาเชื่อว่าเขาทำได้ เขาเห็นภาพความสำเร็จเกิดขึ้นในหัวของเขา และมันก็ชัดมากครับ ชัดซะจนเรียกได้เลยว่าความสำเร็จนั้นมันได้เกิดขึ้นมาแล้ว เพราะในหัวของเขา เขาได้คิดว่ามันได้เกิดขึ้นมาแล้วจริงๆ เขาเชื่อแล้วจริงๆว่าเขาประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และด้วยพลังแห่งความเชื่อที่แรงกล้าขนาดนั้นเนี่ย มันทำให้เขาประสบความสำเร็จขึ้นมาจริงๆครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นะครับ เป็นอดีตนักเพาะกายแชมป์โลก ที่หลายคนอาจจะคุ้นหน้านะครับ รู้จักจากเรื่อง The Terminator หรือว่าคนเหล็กนั่นเอง เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าในตอนที่เขาขึ้นรับรางวัลครั้งแรกเนี่ย เขาแทบไม่มีความตื่นเต้นเลย และสาเหตุเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาบอกว่าเขาได้รับรางวัลนี้มาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้ว ในหัวของเขาครับ เขามีความเชื่อมั่นว่าเขาจะเป็นนักกีฬาแชมป์โลกได้ และก็เห็นภาพนั้นเกิดขึ้นในหัวของเขาครับ ความสำเร็จนั้นมันได้เกิดขึ้นแล้วในตอนนั้น ตอนที่เขาเห็นภาพตัวเองขึ้นรับรางวัลในหัวของเขา และมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่เขาทำมันได้จริงๆ นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดกับการหยั่งรู้อนาคตแล้วล่ะครับ เรารู้ในสิ่งที่เราอยากได้ และเชื่อว่าเราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆ พอเรามีความเชื่อมากขนาดนั้นเนี่ย ทั้งความคิดและร่างกายของเราจะไม่พักเลยครับ เพราะว่าคุณจะหยุดคิดถึงมันไม่ได้ และร่างกายของคุณก็จะอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างให้บรรลุเป้าหมายอยู่ตลอดเวลา นี่คือความลับของจักรวาลนี้ก็ว่าได้เลยครับ ก็คือเราทุกคนรู้อนาคตของตัวเอง แล้วเราก็สามารถควบคุมมันได้ ฟังเรื่องนี้แล้วได้ข้อคิดอะไร ใครชอบส่วนไหนของเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เล่ากันมาได้นะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนรอบข้างได้ดู ถ้าเกิดเพิ่งเคยมาฟังแล้วคุณเป็นคนที่ชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง เกี่ยวกับความสำเร็จ ก็กดติดตามช่องนี้ไปได้เลยครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสเวลา แปดโมงเช้า ส่วนใน Facebook จะมีบทความมาให้อ่านกันทุกวันนะครับ ผมแน็กนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ